ฮูฮะเอาเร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 า
นก โก ในจังหวะเคาะของท่านอาจารย์ไม้ร่มนะครับในคลิปนี้นะครับลองไปดูก่อนครับ อาจจะเห็นชัดนะครับว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะเคาะทั้งหมดหกทีนะครับแล้วก็จะแบ่ง part โทนการเคาะเนี่ยจะเป็นส่วนหน้าไม้กีตาร์นะครับคือจุดกีตาร์เนี่ยผมเคยบอกจากคลิปก่อนแล้วนะครับว่ามีการวางยังไงนะครับผมเคาะสามทีจะอยู่หน้าไม้ ก็จะเป็นช่วงแถวๆนี้นะครับแถวๆกลางๆกลางหน้าไม้นะครับแล้วก็ไปช่วงแถวๆข้าง bridge นะครับกลางหน้าไม้เนี่ยหนึ่งทีนะครับไปดูครับ อ่านะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่ามาแถวแถวช่วงข้าง bridge เนี่ยสองที นะครับอ่านิดนึงครับผมในกระดาษที่ม้วนนะครับผมนี่ผมพยายามทำให้ได้โทนเสียงที่ใกล้เคียงสำเนียงของท่านอาจารย์ไม้ร่มนะครับอันนี้ก็ผมถือว่าผมยังทำไม่ใกล้เคียงเลยนะเพราะว่าผมไม่ทราบว่าท่านอาจารย์ไม้ร่มเนี่ยใช้วัสดุอะไรนะครับแล้วผมก็ลองใช้หลายวัสดุแล้วนะครับแล้วก็เรื่องการม้วนนะครับมันจะมีช่องอากาศอยู่ข้างในนะครับการที่เราม้วนแน่นนะครับมันก็ได้อีกโทนหนึ่งการที่ม้วนหลวมมันก็ได้อีกโทนหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็พยายามม้วนน้ำหนักประมาณเนี้ย อ่ามันจะได้โทนแน่นๆ อ่าต่อมาไปดูท่านอาจารย์เคาะสามทีที่เหลือครับ จะเห็นนะครับว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะเปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นช่วงข้างไม้นะครับช่วงนี้แล้วก็จะมีการไล่ขึ้นนะครับไล่ขึ้นเริ่มตั้งแต่ล่างกลางขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็จังหวะการเคาะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมันจะต้องทำให้ค่อนข้างชำนาญแล้วก็ตำแหน่งจะต้องถูกต้องด้วยนะครับแต่เรื่องสำเนียงเนี่ยผมอาจจะยังไม่ใกล้เคียงนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับอ่าหน้าไม้สามที นะครับแล้วก็ข้างไม้สามที นะครับผมมันจะได้คนละโทนเลย เห็นไหม ข้างไม้กับหน้าไม้คนละโทนเสียงเลย แล้วก็แต่ละตำแหน่งเนี้ย คนละโทนเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องระวังนะครับอย่างกระดาษผมน่าจะไม่ค่อยทนนะครับหรือผมอาจจะต้องหาอะไรยึดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ไปดูอีกรอบครับ อ่านะครับลองเคาะ โอเคประมาณนี้ครับลองฝึกดูครับ